สุขสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA นะครับวันนี้ ขึ้นโคกขึ้นภูนะครับขึ้นยามมื้อคืน หาไต่เห็ดนะครับผม ข่าวว่าเห็ดออกหลายนะครับช่วงนี้ นะครับก่อนนั้นนี่ก็มาเก็บแล้วนะครับแต่ว่าเก็บยามมื้อเว้น นะครับ เก็บตอนเช้า ก็เลยหาง่ายแน่แบบนี้มายามมื้อคืนครับมาลุ้นกันครับผม ว่าหาเห็ดยามมื้อคืน สิคือบ่นะครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับผม ครับผมเจออีกจุดหนึ่งนะครับ เห็ดกออีกแล้วนะครับผมดอกงามๆเกิดเป็นกลุ่มนะครับเกิดเป็นจุ่ม ครับผม งามนะครับ ดอกกำลังงามเลยนะครับผม นี่เห็ดกอนะครับ จุดนี้มีอยู่5 ดอก ก็อีก ดอกเป็นจีไว้นะครับผมนิดหน่อย นี่เห็ดกอนะครับผม คาดว่าน่าจะมีอีกนะครับ เรื่องข้างๆนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มีนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีหลายกัน นะครับ นี่ก็หลายนะครับ นี่ก็หลายดอกคือกันนะครับผม <coughs> ดอกงามๆนะครับ ดอกน้อยดอกใหญ่ จีก็มีให้กันนะครับผม นี่เห็ดกอนะครับ โอ้ งามๆครับ ครับผมมีอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็ดกอนะครับตรงนี้มีแค่ดอกบานๆนะครับผม หลายดอกอยู่นะครับ งามอยู่นะครับบานแต่ว่าก็ยังบ่ทันถึงกับ เปื่อยถึงกับเฒ่านะครับ ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผม พอได้เอาไปแกงได้อยู่ นะครับ นี่ครับนี่อีกดอกหนึ่งนะครับนี่ไง งามๆยังแข็งอยู่นะครับผม ยังบ่เปื่อยนะครับเพราะช่วงนี้ฝนบ่ตกใส่นะครับ เห็ดออกมากก็จะบ่เปื่อยเร็วนะครับ นี่คือเห็ดกอนะครับหาดอกน้ำกันมองนี้นะครับ ดูน้ำกันไปเลยครับผม จุดนึงนะครับผม มีเคลียร์ไป ดอกงามเพื่อกันนะครับ หลุดออกมาจากต่อนะครับนี่ ดอกนี้นะครับ หลุดออกมาจากตรงนี้นะครับ นี่เคลียร์ใบตองออกนะครับก็เลยหลุด อยู่ตรงงามครับผม ครับดอกหนึ่งครับผม งามเลย เห็ดกอใหญ่ ดอกตูมอยู่นะครับ นี่คือนะครับอีกดอกหนึ่ง งามๆเหมือนกันนะครับ อีก3 ดอกอยู่ที่นะครับ ก็ดอกงามนะครับ ยังคงมีให้ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเห็ดกอนะครับช่วงนี้ออกหลายครับผม ครับผม นี่ระวังทางคนยางนะครับทางคนเที่ยวเพราะว่า คนจะเที่ยวมองนี้นะครับแต่ว่ายางมาพ่อเห็ด อันนี้บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดหนางงัวนะครับ เราก็ถือว่าใหญ่งามนะครับ ปกติเราผมจะเห็นเห็ดอันนี้ตอนมันบานนะครับ ดอกตุ่มก็บ่ค่อยได้ปานใดนะครับ ส่วนมากจะพอดอกที่บานแล้วแต่มื้อนี้ ดอกงามนะครับใหญ่ๆ เห็ดหนังงัวนะครับเห็ดหน้าวัว ภาษากลางเอิ้นมาเห็ดหยังก็บ่รู้คือกันครับผม ครับผมนี่คือเห็ดหนังงัวนะครับอีกดอกหนึง นะครับเมื่อกี้นี้ได้ดอกตูม อันนี้ไม่ได้ดอกบานนะครับเนี่ย ครับส่วนมากผมจะพอดอกบานๆนั่นสินะครับ ดอกตูมจะบ่ค่อยพอปานใดครับ ดอกนี้บานแต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่นะครับผม เจอเห็ดกออีกแล้วนะครับดอกงามๆ2ดอกนะครับ นี่จะเป็นดอกบานนะครับ ดอกบานดอกใหญ่ๆครับ แต่คนอาจจะถามว่าเถาไปว่าซั่นนะครับก็เริ่มเถาแน่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังคงใส่ได้อยู่นะครับ นี่ครับ เถาอยู่แต่ว่าก็ยังบ่เปื่อยนะครับผม สรุปแล้วกินได้ใช้ได้ครับ ครับเห็ดกออีกแล้วนะครับผม ดอกแรกนะครับ ดอกต่อมานะครับผม ดอกที่สอง นะครับดอกข้างในก็มีนะครับผม นี่ครับดอกนึงดอกที่สามครับ ทางปีก็มีนะครับ นะครับ สองดอกแค่นี้นะครับ ดอกสี่ดอกห้านะครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกบานนะครับแต่ว่าก็ยังงาม นะครับ จุดนี้หาดอกนะครับผมงามๆครับ ครับผมเห็ดหนางัว ดอกบานนะครับ ดอกใหญ่ๆนะครับดอกนี้บานอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ถึงกับเปื่อยนะครับยังใช้ได้อยู่ครับ ส่วนดอกแถวนี้นะครับเปื่อย นี่เถาดอกเบานะครับ อันนี้ก็เถาดอก นะครับได้อยู่ ดอกเดียวนะครับคือดอกนี้ นะครับผม เอาไปแกงได้อยู่นะครับ รุ่นต่อไปครับผม ครับผมดอกงามๆอีกดอกนึงนะครับ ครับผม ก็นะครับ ดอกนี้งามนะครับผม ก็ดอกงามอีกแล้วนะครับ ถึงจะบานแต่ว่ายังสวยอยู่นะครับผม แตกนะครับ ดอกงามนะครับ ดอกนึงนะครับ อยู่ใต้ใบไม้นะครับถ้าบ่สังเกตดีก็บ่ค่อยเห็นนะครับ ครับสองดอกงามๆนะครับผม อีกดอกนะครับงามๆครับผม ดอกนึงนะครับผมงามๆนะครับ สองดอกนะครับผม นี่ดอกน้อยอยู่ข้างล่างอีกนะครับ นี่คือเห็ดกอนะครับผม จุดนี้นะครับหลายดอกอยู่นะครับผม ดอกแรกนะครับ สองดอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีนะครับผม ข้างล่างอีกนะครับ ครับ เกียร์ยังอยู่นะครับผม ยังมี เครื่องยังมีอยู่นะครับ ถือว่าออกลายนะครับจุดนี้นะครับ สองดอกนะ บางอีกนะเพื่อมี ข้างบนนี่นะครับผม มีอยู่นะครับ บนนี้นะครับสองดอก จุดนี้ได้หลายอยู่นะครับผม จุดนี้ก็ได้อย่างที่เห็นนะครับผม ครับ เกือบ10 ดอกนะครับงามๆครับผม มีเห็ดแป้งนะครับผม เห็ดแป้ง นะครับ สามดอกน้ำกันนะครับ เห็ดแป้งอันนี้แกงแซ่บกันนะครับดอกแข็งดี ดอกแข็งๆนะครับยำพุดๆ นี่เห็ดแป้งนะครับบ้านผมเป็นเห็ดแป้ง ครับผม จุดอีกจุดนะครับผม เป็นดอกงามนะครับ นี่ดอกบานนะครับ ค่อนข้างที่จะเถาแต่ใส่ได้เยอะครับ มาทางปีนะครับผม หลายดอก งามนะครับ นี่เจ้าทินเฝ้าไว้นะครับเจ้าทิน ถึกลูก <laughs> กินเกลือนะครับผม ขอเด้อนี่ครับ ผมไปอยู่ไปกินนะครับ มีถึงดอกไปหน่อยนะจีน นี่ครับ จุดนี้ได้4-5 ดอกนะครับผมงามๆครับ นี่ครับดอกตูมๆนะครับผม งามๆนะครับ งามเหมือน อย่างแซ่บนะครับบอกสิครับ รวมไปถึงครับพี่นะครับ นี่ก็มีนะครับ งามๆนะครับ ดอกตูมอยู่นะครับกระดอกบานน้ำ ครับ อย่างแซ่บๆนะครับผม จุดนี้ก็ได้อยู่สรุปแล้วได้อยู่4 ดอกนะครับงามๆครับผม ครับผมมาพ้อเห็ดหน้ามุมนะครับ นี่ดอกแรกนะครับผม ก็ มาตรงนี้นะครับ สามดอกนำกันนะครับ ดอก กำลังสิเริ่มบานนะครับ คันแม่นพ้อดอกตูมมันสิงามกว่านี้ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ขึ้นมาถึงมองนี้นะครับ เป็นแม่นครับผม นี่ครับ นี่ผมเอิ้นเห็ดนาแลนาอ่อนนะครับผม เป็นนี่กำลังเกิดนะครับ นี่ดอกงามๆนะครับ กำลังเริ่มจะบานแต่ว่ายังงามอยู่นะครับผม อันนี้เห็ดถ่านนะครับผม เห็ดถ่าน อันนี้นะครับ เห็ดกอนะครับผม สองดอกงามๆนะครับ ถ่านและเห็ดกอครับผม นี่เห็ดแป้งนะครับผม ดอกงามๆนะครับผม ตื่มกันครับ เห็ดนาแลนะครับผม นาแลดอกอ่อน นี่ดอกใหญ่นะครับ สามดอกงามๆ ครับ ตื่มกันพอได้แกงครับผม ครับผม ตอนนี้พ้อเห็ดปวกใหญ่อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกใหญ่ๆงามๆนะครับผม ดอกบาน บ้านผมบ่ค่อยหลายนะครับ เห็ดปวก นี่ครับ ดอกใหญ่นะครับ บ่ค่อยหลายคือทางบ้านอื่นเพิ่นนะครับ พ้อทีละดอกสองดอกนะครับ อันนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ ดอกงามครับผม อีกสองดอกสามดอกนะครับ สามดอก อีกจุดหนึ่งนะครับผม ดอกงามๆนะครับ อีกจุดหนึ่งครับผม งามๆเหมือนกันนะครับ ครับผม นี่คือเห็ดกอนะครับ งามๆนะครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอกอยู่นี่ครับ งามๆนะครับ อีกสองดอกใหญ่ๆนะครับ ดอกหนึ่งนะครับ มีดจิ้มจังหน่อยนะครับ เอาขานำนะครับผม เห็ดกอนะครับ งามๆ ครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับ กอนะครับผม นั่นเบิดนะครับ หลายดอกอยู่นะครับ งามนะครับ งามอยู่นะครับ ครับผม มื้อนี้มาไต่เห็ดนะครับ ไต่ไปไต่มา แจ้งสว่างคาตานะครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาในการหาเห็ดนะครับ ก็เติบหนึ่งนะครับผม มาแต่ยามมื้อคืนนะครับ จนแจ้ง <laughs> เบิ่งบทสรุปของมื้อนี้นะครับ ว่าหมานหรือบ่หมานจั่งใดครับ ใช้การตัดสินใจนะครับ นี่คือตาเห็ดนะครับผม ตาใหญ่ๆนะครับ ถือว่าใหญ่เติบนะครับ ตานี่นะครับ นี่ครับ เบิ่งสภาพของตานะครับ และเบิ่งเห็ดในตานะครับผม เทิงดอกตูม เทิงดอกบานนะครับ ก็ถือว่าหลายเติบอยู่นะครับผม สรุปแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผม หมานอีกครั้งหนึ่งครับ ในการขึ้นโคกหาเก็บเห็ดนะครับ โคกหน้าบ้านผมเองนะครับผม แต่ว่าคลิปก่อนๆนี่นะครับ เป็นการหาเห็ดยามมื้อเว็นนะครับ ในคลิปนี้มาช่วงดึกๆนะครับ แต่ยามมื้อคืนจนแจ้งสว่างคาตานะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกพื้นที่นะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการ ที่ให้เกียรติเข้ามากดซับสไครบ์นะครับ กดติดตาม และก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยว ESAN BANPA จะไปเยี่ยมยามถามข่าวกันถึงบ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ คงจะเดินทางลงภูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มาอยู่ตีนภูแล้ว ไปบ้านนะครับ ล้างเห็ดแกงกินช่วงเช้าแซ่บๆนะครับผม ดอกบานก็ขี้ตำแจ่วได้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ทุกการติดตามรับชมรายการ พบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีกันสุขสุขคน ไปแล้ว สวัสดีครับผม